ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำกรรมวิธีในการเจียวกระเทียมนะคะ เพื่อที่จะให้กระเทียมเอาไปทำกระเทียมพริกไทยนะคะ นี่เราก็จะซอยก็ได้นะคะนี่ซอยให้ละเอียดนะคะ กระเทียมเมย์ก็ซอยไว้แล้วนะคะ ปริมาณแล้วแต่เรานะตั้งกระทะน้ำร้อนรอได้ที่นะคะ ก็ดูไฟไม่อย่าให้ร้อนมากนะคะ ปานกลางนะคะ ไฟกลางแล้วก็เจียวกระเทียมจนกระเทียมเหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวิธีที่ กระเทียมจะกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็เตรียมไว้นะคะ เจียวไว้เพื่อที่จะทำปลานิลทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ อ๋อเจียวกระเทียมไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แล้วก็ไฟแบบพอใกล้ที่จะเหลืองได้ที่นะคะเราก็ผ่อนไฟนะคะ ให้ไฟอ่อนไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ห้ามใส่ซอสปรุงเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนอกจากผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสจะเป็นผงคนอร์หรือผงรสดีก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ โรยไปก็จะทำให้กระเทียมกรอบนะคะนี่นะคะเมย์ก็นี่จะเป็นผงนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะโรยไปแค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้ปริมาณก็แล้วแต่จำนวนกระเทียมนะคะกับกะเอานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แล้วก็พริกไทยที่เราตำโขลกนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ ก็โรยลงไปเลยแค่นี้เองปิดเตานะคะเพื่อนๆค่ะปิดเตา แล้วก็ช้อนขึ้นมานะคะ ช้อนแต่ตัวกระเทียมกับพริกไทยขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมันถ้าเราจะใช้ต่อเราก็ไปกรองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะ ใส่กระชอนไว้ กระชอนก็จะไอ้นี่ไปนะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเตรียมเอาไปราดกระเทียมปลานะคะ ที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ ก็กระเทียมก็จะกรอบนุ่มน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ กรอบแบบไม่บางคนบอกว่าทำทำไมมันกรอบแป๊บเดียวนะคะของเมย์สูตรนี้จะกรอบทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เคล็ดลับนะคะเจียวกระเทียมเอาไว้โรยกระเทียมพริกไทยปลาทอดนะคะ ของเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็จะทำปลาทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็เทคนิคการทอดปลาไม่ให้ติดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปลาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ตะแกรงแบบให้น้ำกระเด็ดน้ำนะคะทาเกลือนิดหน่อยนะคะสองด้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เวลาทอดนะคะน้ำมันที่เราใช้แล้วครั้งหนึ่งนะคะเมย์จะเก็บไว้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะเราก็จะกรองมีแบบที่กรองนะคะที่กรองน้ำมันเนี่ยแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเก็บน้ำมันไว้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราทอดอะไรที่แบบไม่สกปรกนะคะ น้ำมัน เราก็จะเก็บไว้มาผสมนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเราก็น้ำมันเก่าลงไปรองกระทะนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วนอกนั้นก็เป็นน้ำมันใหม่นะคะก็จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะจนท่วมตัวปลานะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นการเซฟนะคะอันนี้ก็เมย์ก็ทอดไว้นะคะเพราะว่าเมย์เจียวกระเทียมพริกไทยไว้แล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาทอดกระเทียมพริกไทยนะคะพริกไทยเราก็จะตำไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ กระเทียมเราก็ซอยนะคะเพื่อนๆค่ะซอยให้ละเอียดนะคะก็เจียวไฟกลางๆอ่อนๆนะคะเสร็จแล้วมาเติม ปรุงรสด้วยรสดีผงอย่างเดียวนะคะรสดีหรือคนอร์ผงนะคะแล้วก็กระเทียมโรยไปก็ใช้ได้แล้วมันจะกรอบทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียมพริกไทยเมย์นะคะ ก็เคล็ดลับนะคะทำอาหารอร่อยง่ายๆสไตล์เมย์นะคะนี้เราก็จะยังไม่กลับนะคะเพื่อนๆค่ะนะ ด้านนี้กลับมาแล้วนะคะก็สวยใช้ได้โอเคเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เคล็ดลับการทำอาหารให้อร่อยนะคะง่ายๆสไตล์เมย์จ้า ปลาเมย์ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะมานี่นะคะกระเทียมพริกไทยนะคะที่เมย์เจียวเตรียมไว้นะคะก็จะราดไปที่ตัวปลาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้กระเทียมหมดนะคะ <laughs> ก็เลยกระเทียมน้อยไปนะคะเพื่อนๆค่ะจริงๆเมย์จะชอบแบบกระเทียมมากๆเลยนะคะ นี่เราโรยไปแบบนี้เลยนะคะกระเทียมของเมย์จะกรอบนะคะสูตรนี้นะคะสูตรที่เมย์บอกนะคะห้ามใส่ซอสปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆค่ะไม่อย่างนั้นกระเทียมมันจะไม่กรอบนะคะไม่น่ารับประทานแล้วก็ห้ามคั่ว พวกพริกไทยพวกอะไรนะคะผสมตอนคั่วกระเทียมคือคั่วกระเทียมอย่างเดียวนะคะกระเจียวกระเทียมอย่างเดียวเลยพริกไทยเราจะใส่ตอนปรุงนะคะใส่ผงปรุงรสไปแล้วเราก็จะเอาพริกไทยโรยไปเนี่ยกระเทียมน้อยไปนะคะเพื่อนๆค่ะจริงๆนี่ของสูตรเมย์นี่แบบกระเทียมแบบโอ้โหข้างจานนี่แบบเยอะนะคะวันนี้กระเทียมหมด <laughs> กระเทียมหมดนะคะเพื่อนๆค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลาทอดกระเทียมพริกไทยนะคะสูตรเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะก็ เทคนิคการทำแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ของเมย์สูตรเมย์ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ